Birthday to you ทุกคนมา birthday น้องไหมเร็ว เร็วพรุ่งนี้วันเกิดน้องไหมนะ Happy birthday
Happy birthday to you.
to you to ไหม ฮัลโหล
Birthday to you.
อ้าวแล้วเพื่อนที่มาร่วมงานทำไมทำอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เพื่อนนอนรอกิน
เพื่อนรอกินอย่างเดียวไม่ได้นะ ดูน้องใหม่ลุกขึ้นมานั่งนี่
แล้วจุดธูปด้วย
จุดร่วมงานเป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะ นี่นี่นี่แขกรับเชิญหาวแล้ว รอกินเค้ก เค้กก็ได้ก้อนเล็กนิดเดียวเชิญใส่แมสด้วยถูกต้องตามกฎหมาย
เอ้ยสวยจังเลยให้กงดูได้หนูสวยไหมกง
เค้กก้อนใหญ่มันหมดก็เลยเหลือแค่นี้
หนูใส่โบใหญ่ๆอ่ะกงดูที่หนูสวยที่สุดเลย
ชีสเค้ก ที่ชื่นชอบ
สวยที่สุดเลย
อันนี้ผู้แขกรับเชิญค่ะ โอเค Happy birthday เดี๋ยวก่อน
นะ
อ้าว น้องไหม เจ้าของวันเกิดหันหน้ามา
เอาพี่อุ่นมานั่งใกล้ๆนั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวมาให้หนมด้วยเดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวหวัดดีก่อนเดี๋ยวมาหนมให้
น้อง ไหน โอ้
หวัดดีค่ะก่อนเดี๋ยวนั่งสองขาแล้วให้พี่
อะเร็วมา birthday birthday พี่ไหมก่อนแม่
ครูถ่ายรูปให้ Happy birthday ถ่ายรูปน้องอุ่นนั่งสองขาก่อนเด็ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนั้นน่ะ เอาวัน
นะดูเด็ก
อะเร็ว น้องใหม่ Happy birthday ร้องเพลงก่อนเร็ว
Happy birthday to you
Birthday to you อู้
เอาละแก้ว
โอเคไหม เป่าเป่าเลย
เป่าเลย
เร็ว
เพียงเป่าเด้อเป่าตรงนี้เลย
ขอให้น้องใหม่สุขภาพแข็งแรง
ใหม่ไม่กลัวไฟเลย สวยจังเลย
น้องไห ม น้องใหม่ฟังมีอ่ะ เป่าก่อนเร็วลูก ให้หนูแข็งแรง อายุยาวยนยาวๆ อยู่กับมีนานๆนะลูกนะง่ำ
มันไม่กลัวไฟเลยมันไปดมไฟอ่ะ
มีเป่าให้เลยนะ ให้หนูแข็งแรงแข็งแรงนะลูก
เพียง
อืม
สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กน่ารักของอาม่าของอากงนะ
อันนี้เพื่อนร่วมงาน แล้วกัน อาม่าอาม่าอวยพรอืม
สุขภาพแข็งแรงนะ รู้ไหมลูก
อืม
ขอบคุณมากก่อนขอบคุณมากก่อนเลย
อืม
ให้ไหมเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวขอบคุณมากก่อนเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเหรอลูก
เร็วเพื่อนรอนานแล้ว เพื่อนอยากกิน
ให้หนูเป็นเด็กด
<laughs> เพื่อนเพื่อนมารอกินเค้กเหรอคะเค้กได้ก้อนแค่นี้
ี นะคะ อ่ะ เพื่อนเข้ามาตรงนี้เพื่อนเข้ามาตรงนี้เลย
อืม
มาเดี๋ยว
เพื่อนมาจะกินเปล่าเร็ว
มาเร็วเดี๋ยวมาให้นี่ ทำไงก่อน สองขาสองขาเลย
อื
โอ
ม
้
อื
โห
ม
จู
<laughs> เลื้อยลงตามหมู <laughs> อ้าวไปกิน
ไปไหนเรามากินเค้ก
อ่ะมาเร็วเร็วเร็วโอเคละ
เร็ว อันนั้นเตะข้างถ่ายรูปเฉยๆมากินเค้กมาลูกมาอันไหนแก้วแม่
อืม อ่ะเอาออกแล้วมา อัน ไม่รู้อ่ะ แม่กินไปยัง อืม แล้วช้อน อ่ะน้องอุ่นมา เอาอะไรใส่ให้น้องอุ่นเดียวแม่ ถ้วยน้องอุ่นไปไหนแล้วอ่ะ ไหน มาแบ่งกันเนาะ
ธรรมดาครับ ผมร้องไห้พอแล้ว อืม ก็ดี ไปแก้รายงาน กลับบ้านไปเก็บของ เราจะไปแบกแดดคืนนี้ ทำไมติดธุระเหรอ ผมไม่ครับไม่ติด
น้องอุ่นจะเอาชิ้นไหนลูก
ขอบคุณมาก
อันนี้ของน้องอุ่น แขกที่มาในงาน อันนี้ไปให้แขกคนนั้นก่อนค่ะ อ่ะ แขกคิตตี้อ่ะ คิตตี้อ่ะ เดี๋ยว นี่อ่ะ กินซะ ไม่ไป birthday เขาเลยเมื่อกี้เขา birthday กันอ่ะ
เดี๋ยวพี่ใหม่นั่งรออยู่
สวยที่สุดค่ะ โอ้มองกล้องให้มีด้วย เอามา อันนี้ของน้องใหม่แล้วลูกอ่ะ
ผมจะได้แปล
อ่ะ Happy birthday น้องของโปรดหนูใช่ไหมลูก
โอ้พี่อุ่นกิน
มันอยู่ในสภาวะยึดครองตนเองโดยถาวร
หกแล้วลูก ทำไงดี
สำนักงานแบกแดดจะ
เอาหนูออกมากินเองเลยงั้นอะ
ไม่ออกมา
มา
เราปล่อยให้ผอ.ทำลายล้าง
ออกมาลูกมา ออกมาออกมา
ไม่ว่าง
มาออกมาออกมานี่
ไม่ว่างแล้วหรอก birthday ไม่ได้นอน
มาออกมา
วัน birthday เดียว
มาดิมา อ่ะแม่เอาออกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสวยใหม่
ที่ทำกับซัดดัมกับคุณครูเลย
อ่ะ
ลดลงอย่างมาก โอเคขอบคุณมากครับ
แขกกินหมดแล้วเหรอ แขกจะเอาเพิ่มไหมเนี่ย พี่อุ่นจะเอาเพิ่มใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะ เอาเพิ่มนิดเดียวพอนะ
เขาให้ยาไม่ดี และเอายาหมดอายุมาทิ้ง
ขอบคุณเขาที่มาบอกเรื่องนี้บอกเขาว่าผมตรวจสอบอย่างแน่นอน
อ่ะมีแกะให้ นี่อ่ะลูก
เขาบอกว่ามีตลาดมืดขายยาของโครงการ
กินแล้วแข็งแรง
หรือว่าเด็กบริสุทธิ์คนนี้
แขกอาม่าไม่ได้กินเลยอาม่าอยากกินไหม
โปรดบอกทีเถอะว่าทำไมถึงไม่อาจรับการบำบัดด้วยสเต็มเซลล์ได้
ไม่อยาก
ทำไมเธอต้องทนทุกข์เพราะโลกตะวันตกอิจฉาอิรักและเรื่องศักดิ์ศรี
คิตตี้กินหรือเปล่าไม่กินหนีไปนอนบนหมอนด้วย เดี๋ยวเสร็จพี่อุ่น
ทำไมพี่ใหม่ไม่ลงมาจากที่นอน
ไม่ยอมลง Happy birthday
เย็นนี้หว่า
ทำไมคุณถึงร้องไห้
กินได้ไหมอ่ะแม่หั่นเล็กๆอ่ะโหแขกกินเยอะมากเลยอ่ะ แม่แขกกินเยอะมากเลย
ลูกของคุณ
โอไวเบิร์ด
เพื่อจะมายิง
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ได้ยินคำพูดเขาใช่ไหมฮะว่าเอาจริงๆคือให้จนหมด แต่ทั้งหมดนี่คือคำอ้างนะฮะของทางผู้ต้องหา ซึ่งเอาแหละน้องเองเสียชีวิตไปแล้วคงพูดอะไรไม่ได้ๆครับคุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะเพราะก่อนจะยิงตรงรถแท็กซี่
ช่วยจริง เดี๋ยวมีตัดให้ลูก
เกี่ยวเลยนะฮะประเด็นก็คือน้องกำลังจะขึ้นรถตอน
ต้องตัดให้แขกด้วยเดี๋ยวแขกมันไม่พอใจรู้ป่ะ
เขาเนี่ยพยายามจะเคลียร์กับน้องเพราะเมื่อกี้ตอนให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมฮะเขาบอกว่าน้องเหมือนกับกำลังจะ
อันนี้ของแขก
เขาก็เลยพยายามจะลากน้องลงมา
เดี๋ยวนะ อันนี้ของน้องใหม่อ่ะอันนี้มันนุ่มๆให้น้องใหม่บ้าง
พูดคำหนึ่งบอกว่าให้
อันนี้น้องอุน
ถ้าไม่ลงมากูจะยิง นี่คือคำพูดที่เขาอ้างว่าเขาพูดแล้วเตือนแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยิงฮะเหตุการณ์ตอนที่พาไปทำแผนตรงรถแท็กซี่เนี่ยคุณผู้ชมครับ เจ้าตัวเองเนี่ยก็ยอมรับเนี่ยนะว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับบันดาลโทสะตำรวจก็พามาชี้
กินให้หมดสิลูก
ตั้งแต่ตอนเปิดประตูรถ
เนี่ย
ตอนทะเลาะกับน้องนะ หลังจากนั้นเนี่ย
มีจับให้หนูกินเลียให้หมด
ตำรวจเองเนี่ยนอกจากพาไปชี้จุดเนี่ยนะที่หนึ่งแล้ว แน่นอนที่สุดก็คือ
ดูจะลำบากใช่ไหม
ก็คือตรงเลน
โบเนี่ย
ถูกไหมฮะ
เพราะว่าจุดแรกเป็นจุดที่ไปดักรอ
อะลูกอะ
นะคะน้องจะต้องลงรถเมล์เพื่อมาเรียนหนังสือเนี่ยทุกวันก็เลยมาดักรอช่วงเช้า หลังจากนั้นน้องวิ่งหนีมา มาจนถึงรถแท็กซี่ที่จอดอยู่เจ้าตัวตามมาแล้วเอามืองับเอ๊ะมันเป็นการผูกคอตัวเองตาย หรือมีใครเอาคุณสิทธิกรที่กำลังหมดสติเนี่ย
จัดฉาก
มาจัดฉาก
แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คืออันนี้เขาอ้างนะฮะว่าคนในชุมชนตรงนี้มีบางคน